ครับพี่น้องจ้าทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลินShow Official นะครับบรรยากาศ หลังจากที่เราเสร็จแมวล่านะครับรายการแมวล่าเรียบร้อยนะพี่น้องแมวล่าพาเพลิน ศิลปินของเราก็จะมีประมาณนี้นะอาจารย์แม็กกี้นะครับเป็นศิลปินมือคีย์บอร์ด วณิพกของเรานะครับที่ ขาดไม่ได้เลยพระเอก ของเราหลายๆคนนะครับวรชัย ศิลป์พระเอกต้นวิมลชัยพระเอกนนท์ชานนท์เขมกมลชัยเรื่องจะเป็น นะฮะทีมงานของเราหลายต่อหลายท่านวันนี้โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ เฮฮาปาร์ตี้มวลซืนโฮเซลครับ ศิลปิน
ไปถ่าย MV ต่อพี่น้อง ถ่าย MV เพลงอะไรนะ เพลงไง สาวน้อย
เนี่ยนนท์ชานนท์นะครับเขมกมลชัย
สาวน้อย สาวน้อยสาวพาวเวอร์ สาวน้อยจะพาสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ บอโจจะพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ บอโจจะพาโกอินเตอร์ ตีตีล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 ี โอ้ยนอนายนอนายสาวน้อยจะพาซอฟต์พาวเวอร์จิ้มสาวน้อยจะพาซอฟต์พาวเวอร์พร้อมทั้งบอจะที่พาโกอินเตอร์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 
ป้าบป้าบ รู้สึกว่าไลฟ์นี้เขมกมลชัยคือคืนน่าดูนะครับ บรรยากาศพี่น้องนะครับในห้องไลฟ์สด
ผมเด็กที่9 บาท
วันนี้ถ้าเวทีเสร็จตอนไหนก็คงได้ซ้อมตอนนั้น ลั่นเลยครับ
ใครจะดูแลอาจารย์โอ้ยเบนดูแลอาจารย์เมื่อกี้ด้วยนะครับหรือใครดูแลเขาพ่อบอก
ยังไงทีมงานอาจารย์ก็มา
ว่าอยากเราไปที่กระเรียนนะ
ไม่ใจว่าอะไรเลย
บอก
เอามันนี้คือเหลือผู้หญิงคนเดียว หรือนางเอกไปหน่อย
ผู้ใดสิไปไทย MV นี่ก่อน
อยากไปก็ไม่ไป
พระเอกนนท์ก่อนสิไปไทยป่ะไทย MV มือนี่ไปไทยใส่ป่ะนี่
อาจารย์ครับ
เวทีเสร็จก่อนครับ
อ๋อถ่ายบนเวทีเลย
ขึ้นไล่อีกแป๊บนึงนะครับ
เสียยัง
ผมจิขอบคุณมาไล่ออนไลน์ครับผม
อาจารย์ดนตรีมันได้น้ำบ่อาจารย์มันได้น้ำบ่
น้ำช่องนี่
ฮะ
ขอบคุณน้ำช่อง
นี่แหละช่องไหนเนี่ยอาจารย์เลย
เอาขอบคุณอะไรคนไหนคนไหนมาพูดอะไร
เท่าไหร่ผู้ใดเท่าไหร่
ขั้นแม่นบ่ขึ้นไล่ไม่แน่ผมผู้เดียวครับผม
เออ
บ่แล้วขั้นขึ้นไล่สดแมวลาไม่เนี่ยให้เบิดทุกคนเลย
เออ
ใส่เพิ่มกันนะ
นายที่พูดแล้วโอ้ย4-5 พันอยู่
เนื้ออะไรโอ้
ว่าสิได้ส่งข้อความไปบอกเพิ่นว่าแม่
โอ้โห
บ่ทันแล้วแม่
บ่ทันแล้ว
มึงรอดมือเนี่ยกันเพราะมันยังไงเนี่ยเสียมึงอม
โอ้คนหลาย
บอก
เดี๋ยวเราจะไปต่อนะ
บ่แม่นครับ
ห้องจะมีต่อเลย
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณ
สมหลิงอยู่ครับอ๋อสมหลิงอยู่
ช่องยูทูบเบอร์
ใส่ช่องพุทธเบิกช่องไหนโอ้ยยูทูบเบอร์พุทธเบิก
ดีใจร้ายนี่หลายปีอยู่ทั้งวันแล้วพวกนี้ขาดพวกคุณได้หลัง
ก็จะไปกับเราอีกตอนเที่ยง
โอ้ยยังมาปีนึงเขาไม่เคยกอดคอเรา พ่อเข็ม
พ่อให้ลากอดตลอดปีตลอดศาสตร์
เจ้าพ่อของเขาอยู่
ไอ้ลาบ่เคยมองเห็นพอเลย
เป็นเด็กที่มีความสามารถมาก
สามารถได้แบบ
ตัวเล็กขาดมันเลยมันเด็กในเมื่อ
เอาแบบ
ปีที่แล้วนี่ ผู้ใดมาเขาผู้ปล่อยยันขึ้นใช่
จับขึ้นได้เลย
จับขึ้นได้เลย
แต่ว่ามือนั้นผมมา
มันไม่ตั้งแต่เป็นความเงียบพยากาศได้เลย
การได้นะ
เออ
ขึ้นเรียนได้จริง
เลย
เดี๋ยว
มันปลดคู่เลย
เดี๋ยวมือได้พอว่างอีหลาขึ้นใส่พอได้แล้วลูก
คืนนี้ยัง
ใช่คือยัง คือเรียนคือเรียน
เลยแล้วพ่อ
เออแน่ไม่ว่าอีหลาเนี่ยการขึ้นมาแน่แล้ว
อีหลามีโอกาสขึ้นแล้วลูกพ่อบอกว่า
แน่
ไม่ต้องเพื่อนลูกพอกับลูกเขาบอกเขินกัน
จ้า
ก่อนจะว่างัน
ใครพวกพี่
พอที่บ่ซักเสือ
ว่าอาบน้ำได้ไหม
ว่า น้องเอมี่นะครับเป็นเพชรแพงนะครับแต่ว่ามือในศิลปินเขามาหลายคนดอกแต่ว่าน้องๆเป็นคนสอบเต้นสอบล่ำพอดีเป็นทีมงานลำเพลินโชว์นะครับกีฬาหน่อยนะอีกหน่อยเนาะของมาที่จะบูเป็นดังก็ได้ที่จะเป็นเสียงดีๆนะครับฝากพี่ฝากน้องกดใส่กดเนี่ยกดใส่
กดใส่กดใส่ ไลค์กดแชร์
กดใส่กดแล่บ่
ว่าอัน พอแหลมพอแหลมแล้วพ่อบอก โอ้ยแต่มันหากินไก่นะเราบอกกันบอกไก่แล้วไก่แล้ว โอ้ย กล่องอย่างนี้
กล้องเราสัตว์อีหลีเนาะ
ชัดเจนกล้องไม่หลอกลวง
โอ้โหพุ่นน่ะ
อันผู้ใดกล้องน้ำดำเป็นกล้องหลอกลวง กล้องโกหก
กล้องโกหก
อันผู้ใดเลือกว่ายังกับเบื้องหลัง
พรุ่งนี้ทีมเดิมนะครับพรุ่งนี้ทีมเดิม
วันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะไปถ่าย MV บนเวทีนะครับ เพลงสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
เราก็จะไปอย่างนี้เลยว่าเราแต่งหน้า
เลยไปเลย ไม่ได้ทีนึง
ผมไม่ได้ว่าเลย น่าจะได้ถ่ายมีแต่มันตีห้า
คิดว่าตอนนี้ได้จักเปอร์เซ็นต์เวทีเหรอได้ฮอดครับไปใส่
68ไป
ฮะ
68ไป
บ่พ่อมาบอกให้มันครบ8เดี๋ยวนี้
พี่น้องไม่ทับใจเด้อจ้างหมอลำปีนี้จะจ้างไก่เด้อจะจ้างโดดไก่
จ้างไปก็เริ่มงานจากเที่ยงคืนเนาะ
แม่นเพราะว่า
เรียนเที่ยงคืน
2-3 จอ
จอ
เขาเอิ้นจอหยัง
จอ LED
จอ LED
ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหลายไปเพื่ออีหยังดีบ่แล้วก็ได้แม่นบ่
ถ้าพูดถึงว่าถ้ามันหมอลำสมัยก่อนเนาะคันมันเป็นจอคือจังตะกี้เนาะ
แม่น
ตะกี้เพิ่นยังเปลี่ยนฉากนั่นฉาก
เปลี่ยนฉากนั่นฉาก
ดึงฉากกันจังซี่คันมันสมัยกูมื้อนี้กดเอา
ก็เพื่อความอลังการนั่นล่ะแม่นบ่
พระฤาษีก็สิ
พี่น้องจ้างไปมันยังสิคุ้ม
คุ้มแฮงครับคุ้มมาก
ถ้าเฮ็ดบ่ถึงถ้าเฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็สิติ
ปีนี้นี่บ่ได้คิดเนี่ยกับบอสโจครับคิดเนี่ยปีหน้าเพิ่นอยากยังมาใส่อีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกับอาจารย์แม็กกี้ด้วยนะครับ
ถูกต้อง
รายการแมว
ปีนี้
แมวหลับครับ
ปีนี้ชัวร์แล้วแต่ปีต่อไป ว่าบอสจะเอาอะไรมาโชว์
อยากเทสีพ่อ
บ่แน่ปีหน้าเราสิเฮ็ดเป็นโดเรมอนก็ได้เพราะว่าปีนี้มันสุดแล้ว
มันเป็นงาน
แบบอาจจะเอาโดเรมอนมาโชว์ก็ได้จังซี่นะปีนี้มันสุดแล้วแหมมันคักแล้วแหม
จะได้ถือโปรเจคเตอร์ออกมาคนละแผ่นเพราะไม่มีที่ห้อยแล้ว
เอาโปรเจคเตอร์มาเลย
แขนสุดเลยถือมาแขนสุดเลยอยากได้เป็นสุดได้กับเปลี่ยนเอารถ
เปลี่ยนเอาแน่หันเลย
เปลี่ยนตรงนี้หันเลยจอ
เลย
แล้วก็ในจอจะเต้นเองเราก็ถือออกมาเฉยมันจะเต้นเอง
ผู้ใดที่บ่ทันได้เบิ่งรูปแบบเวทีกับมืออื่นอย่าลืมกันแล้วกันพี่น้อง
มืออื่นอย่าพลาด
อย่าพลาดถ้าพลาดพรุ่งนี้แล้วก็ไปดูงานหน้ากันแล้วกัน
ถ้าพลาดก็ต้องรองานเจ้าภาพอย่างเดียว
แมนครับงานเจ้าภาพไปอีกโดนเติบอยู่แล้ว
สำหรับเจ้าภาพที่ยังไม่ได้หมอลำ
ครับ
แต่ว่าเป็นปีนี้เด้
ครับ
ปีต่อไปอาจจะเป็นปี
69
69 70
ครับ
72 73แต่ขอโทษนะเทศกาลนี่7ถึง72หรือ
ไม่6 6 7 6 8เต็มเลย
ไม่7หลัก7ก็เต็มหลายงานแล้วเทศกาล
67 68เลยบ่
แค่นี้เดี๋ยวปี
อ๋อ
ฤดูกาล
68นั้นเรียบร้อยแล้ว
68เต็มแล้วช่วงเทศกาลเต็มหมด
69 70เนี่ยเทศกาลไม่ต้องถาม
ฮอด70เลยฮอดเทศกาลนะ
แมน
โอ้แสดงว่าผู้ใดจัดงานจะต้องถ้าอยากได้เร็วๆห้ามจัดตรงเทศกาล
ใช่
ถ้าอยากได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นปะ
ครับ
ครับ แต่เรา
ก็ยังมีลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์ standby
ลำเพลินโชว์
ครับก็ถือว่าเป็นวงเดียวกันนั่นแหละ
เป็นวงเดียวกัน ศิลปินอยู่ในระดับ
ครับ
ให้เท่ากัน
คือลำเพลินโชว์นี่เพิ่นตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
แมนครับ
เพราะว่างาน
รับงานนี่โดยตรง
คือสาวหน่อยเพิ่นโกอินเตอร์คือเพิ่นว่า
โกแล้ว
งานมันแบบคือมันรับไม่ทันแล้ว
มัน มันรับไม่ได้แล้วเพราะว่ามันล้น
แต่ว่าพี่น้อง
เดี๋ยวนี้
พี่น้องก็อยากได้สาวหน่อยเนาะ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นวงสอง
แต่เป็นสาวน้อยสอง
แม่น
ศิลปินออกมาสับเปลี่ยนกัน
อ่ะปิดคลิปให้นะ
ศิลปินก็มาแต่สาวหน่อยน่ะโดยเฉพาะพ่อหลอด
ครับ แมนโดยเฉพาะพ่อหลอด
พอดี
ผมแปมเมือง
เข็มของคน
พ่อเข็มมันเลยละ
พ่อเข็ม
วรชัย
ว่าใช่คือจังพี่นั่นนี่แล้วสาวหน่อยเก่า
แม่นสาวน้อยเก่าแม่น
สาวน้อยแม่ติ๋ม
มันก็ไหลใส่กันเบิดแม่นครับ
ต่อไปก็สิสลับกันศิลปิน คือเรื่องใดที่เหมาะจะเอาคนนี้มาเล่นเอาคนนี้มาเล่น
ครับ
อาจจะโบกกันไปกันมา
เอานั่นแหละพบพ่อกันด้วยพี่น้องจ๋านะครับ ฝากติดตามนะครับนันทพงศ์ลำเพลิน Show OFFICIAL ครับ
ติดตามช่องผม
ครับ ช่องพี่เขมช่องพี่เขมมาตอนนี้เราบ่ค่อยถ่ายดอกอย่าไปติดตามหน่อยเราบ่ค่อยลงดอก
การประทันมือ
ถ่ายว่าท่านหมู
แต่ว่าช่องพอหลอดน้ำนะครับเด้อ
ครับช่องพ่อหลอดครับ
พอหลอดน้ำเพิร์ Official
ติดตาม
ครับเอาลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะพบพ่อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ